ครับช่วยเรื่องอะไรบ้างครับเขาเรียกว่าช่วยยับยั้งนะครับคนที่ยังไม่อยากเป็นมะเร็งนั่นเองครับแล้วก็มีสารเบต้าแคโรทีนสูงนะฮะมีสารแกมมาไอโรซานอลนะฮะ เนี่ยประโยชน์คุณค่าทางร่างกายเลยครับบำรุงประสาทนั่นเองนะครับบำรุงความจำด้วย แล้วก็เขาก็งอกลืมผัวครับไอ้นี่มีคอลลาเจนนะฮะโอเมก้าสามหกเก้าก็คือคอลลาเจนนั่นเองครับเราไม่ต้องไปหากินแพงๆครับในทะเลน้ำลึกอีกแล้วในมาจากปลานะครับป้องกันโรคหัวใจแล้วก็ป้องกันเบาหวานด้วยนะครับให้น้ำตาลอยู่กับเราแบบสบายๆไม่สูงเกินไปไม่ต่ำเกินไปคนเป็นเบาหวานนี่ไม่หายเนาะต้องกินยาหมอคู่ด้วยนะครับแล้วก็แนะนำครับ อาหารคุณที่กินได้อย่างเดียวก็คือข้าวกล้องนะฮะนะฮะลองไปดูใน Google ได้นะครับข้าวกล้องงอกทุกชนิดครับข้าวกล้องทุกชนิดที่คุณหุงอยู่นะฮะ มันเหมาะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานอยู่แล้วนะครับถ้าได้ข้าวกล้องกระป๋องนี้ไปเนี่ยเบาหวานคุณลดนะฮะแล้วก็ทำให้คุณมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขสบายได้นะครับมีข้าวกล้องงอกถัดมาหอมนินครับบำรุงสายตาคนที่มีปัญหาสายตาฝ้าฟางนะครับดูหนังสือเยอะโดยเฉพาะนี่ดูมือถือเยอะในปัจจุบันนี้อย่างเช่นทำธุรกิจในมือถือเนี่ยมันเป็นอาชีพเดียวในปัจจุบันนี้ที่ทำรายได้ให้กับพี่น้องคนไทยและพี่น้องทั้งโลกเลยที่มีธุรกิจในออนไลน์ สายตาเราก็ต้องดูแลนะครับอย่าลืมนะครับข้าวกล้องงอกนี้ก็จะช่วยดูแลเรื่องของสายตาของท่านได้เป็นอย่างดีอย่างผมเนี่ยผมเคยใส่แว่นนะครับผมเคยสายตาสั้นตอนนี้ผมอายุห้าสิบสองนะย่างห้าสิบสองแล้วดูครับผมไม่ยังยังไม่ใส่แว่นนะเพื่อนรุ่นเดียวกันเนี่ยแว่นหลายอันเลยทิ้งไป <laughs> ผมยังไม่ตัดเลยตอนนี้ครับ ถัดมานะครับก็ก็งอกสีเหล็กนะฮะยังไม่หมดนะครับ นี่ดัชนีน้ำตาลต่ำเช่นเดียวกันนะครับป้องกันคนเป็นเบาหวานแล้วก็ดูแลคนเป็นเบาหวานด้วยครับยับยั้งเซลล์มะเร็งนะครับก็ก็งอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับยี่ห้อนี้ก็แพงกันนะเป็นเป็นหอมมะลิมีโปรตีนที่สูงครับป้องกันอะไรครับดูแลคนที่เป็น มือชาเท้าชานะครับอย่างเช่นเป็นอะไรนะ โรคแหนบชาอ่ามือชาเท้าชาอย่างเงี้ยดูแลได้ด้วยการก็งอกหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับสุดท้ายก็ก็งอกเหนียวแดงช่วยเรื่องของหัวใจใครที่ไม่อยากเป็นสโตรกก็คือเส้นเลือดในหัวใจตีบหาทานนะครับกระป๋องนี้ดูแลตั้งหลายโรคที่คุณเป็นใครที่ไม่เป็นก็ป้องกันอย่าให้สิ่งที่ผมพูดมานี่มันมาหาท่านนะทุกท่านนะครับวันนี้ศิวัสตะเช่นหนุ่มก็ฝากไว้ครับวันนี้อยู่กับพี่ชายครับพี่วันเต็มอวภาคนะครับเดี๋ยวจัดให้พี่ชายเลยนะครับห้าสิบกระป๋องเลยเลยเดี๋ยว <laughs> กินกันทั้งเดือนนะฮะขอบคุณครับศิวัตรฝากไว้ครับศิวัตรพากินพาเที่ยวพาชมนะครับวันนี้อยู่กับพี่ชายที่ร้านครัวป้าพันธ์นะฮะบ้านสวนขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมยอดเยี่ยมครับ ฝากไว้นะ